มีนปิง รอยยิ้ม กำลังใจ โมเมนต์ที่รัก มีให้กันเสมอ
ถึงทะเลนะครับ
ปล่อยกาย ปล่อยใจไปกับทะเล ผู้ชายที่เปย์ก็มีแล้วหนึ่ง
ก็ยังไม่ถึงที่พักครับ มาแวะร้านอาหาร ทะเล
เจ้าปิงปิง ทะเลสวย รอยยิ้มสดใส มัมหมีโดนตกกันไปหมดแล้ว แซวแซวลุงหลาน เต้นดุกดิกกุ๊กกิ๊ก น่ารักแบบตะโกน มากๆ คลิปนี้ซูมซูม ปิง ง่วงหลับปุ๋ยเลย เอ็นดู เด็กวัยกำลังกินกำลังนอนอ่ะเนาะ พลังใจล้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต้าวน้องด้อมarea86 จะเคียงข้าง ซัพพอร์ตตลอดไป สู้ๆ รักรักรัก